นะครับข้อสองนะการรื้อถอน การรื้อถอนเนี่ยราชการคนรื้อก็ได้แล้วไปเก็บเงินนะฮะว่าเท่าไหร่กับสองก็ให้ผู้ ที่บุกรุกหรือถือครองโดยไม่ชอบเป็นคนรื้อแต่ว่าถ้าราชการรื้อก็มีปัญหานะฮะ ต้องไปสำรวจทำแผนอะไรตั้งงบประมาณไม่ต้องรื้อกันแล้วครับนะครับเสียเวลา ถ้าให้ผู้ ที่ถือครองโดยไม่ชอบเป็นผู้รื้อมันดูจะเร็วนะครับ วันนี้ก็ทราบข่าวว่าเมื่อคืนเริ่มมีการรื้อถอน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ปรากฏว่าก็มี พวกปากหอยปากปู นะครับ ออกมา วิจารณ์ว่าเอ๊ะไอ้ที่รีบรื้อนี่ กลัวเห็นอะไร นะส่วนผมผมไม่อยากเห็นอะไรหรอกอยากเห็นไม่มีบ้าน นะครับแต่บางคนเขาอยากเห็นนะ ผมก็ ด้วยความโง่ถามเขา ว่าคุณอยากเห็นอะไรวะในบ้านเขาก็เขารื้อแล้วก็แล้วกันไปสิเขาบอกอ้าวก็อยากรู้นะว่าไอ้ไม้ที่สร้างเนี่ยมัน ยี่ห้ออะไรมาจากไหนยังไงนะฮะเพราะนั้น แม่นะฮะเป็นใจผมผมจะไม่ปิดบ้านรื้อนะ เปิดบ้านรื้อนะฮะไหนๆก็มาถึงแค่นี้แล้วนะแสดงความบริสุทธิ์ก็เราไม่มีเจตนาอะไรเลยอ่ะนะก็แสดงความบริสุทธิ์ผุดพองนะครับเป็นยองใย นะครับ นี่ก็มันก็เลยทำให้ไม่จบทั้งในแง่กอสซิปนะถ้า
รื้อเสร็จหรือยัง
นะฮะ
รื้อเสร็จแล้วหรือว่ากำลัง
ยังยังกำลังลื้อกำลังลื้อถ้าท่านสนใจก็ไปนั่งดูได้กับมั้งนะฮะ นะครับครับนี่คือเรื่องที่กรณีนี้ ไม่เสร็จนะครับอันนี้ไหนๆพูดแล้วแล้วตอนหลังผมจะได้ไม่ต้องกลับมาพูดเรื่องกฎหมายป่าไม้นะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้นะฮะ
เป็นรอย
นี่พูดในฐานะอดีตอธิบดีกรมป่าไม้นะ นะครับ
ไม่ไหว
อยากฝากความนะฮะ
เหมือนเลย
ไปถึงท่าน ผู้เป็นเจ้าของ เขาสอยดาว คนหนึ่ง คือคุณชาตรีโสภณพานิชซึ่งก็รู้จักกับผม
สี่
ระดับห่างๆนะฮะแต่ได้เคยพูดคุยกัน เรื่องนี้เมื่อคดีเกิดขึ้นใหม่ๆจริงๆคดีนี้เกิดขึ้นในสมัยผมเป็นอธิบดีผมเป็นคนสั่งคดีเองนะฮะโดยมอบให้คุณสมชายสมชัยเปลี่ยนสถาพรนะฮะ กับเจ้าหน้าที่ คือคุณ สุนทรเป็นคนดำเนินการ คุณชาตรีติดต่อมาที่ผมได้พูดกับผม นะฮะบอกว่า ไม่รู้ถ้าเกิดถ้ามันผิดก็ไม่รู้จริงๆว่ามันผิด นะฮะท่านเป็นผู้มีเกียรติ มีอายุมากแล้วนะครับมีฐานะ ไม่ประสงค์จะไปครอบครองสิ่งเหล่านี้หรอกเพราะฉะนั้น ท่านที่ดีบอกผมเถอะว่ามันตรงไหนผมพร้อมจะคืน ผมย้ำนะฮะว่าได้พูดกับผม นะ ไม่ใช่สองต่อสองนะฮะเพราะว่ามีโทรศัพท์ห้องผมในเรื่องงานพวกนี้มันจะดังเลยนะฮะ นั้นผมว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ ท่านคืนเถอะ นะในส่วนร้อยไร่นะที่ท่านไปครอบครองไว้โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ และมันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแน่นอน ส่วนไอ้ที่มันเป็นโฉนดหรือเป็นนสสามไม่เป็นไร นะครับท่านสามารถที่จะต่อสู้นะฮะ อาจจะในชั้นศาลหรือกับกรมที่ดิน ว่าท่านได้มาอย่างไรเพราะเอกสารสิทธิ์เหล่านั้นณวันนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ชอบโดยกฎหมายจนกว่ามันจะไม่ชอบโดยกฎหมาย นะครับผมจะไม่พูดถึง ไม่ไปล่วงล้ำแต่ที่ท่านไม่มีเอกสารสิทธิ์เลยและครอบครองไว้ในขณะนี้ และอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านก็รู้ คืนนะครับ นะครับเชื่อผม ปรารถนาดี นะครับเพราะยิ่งนานวันก็ดูกรณีเขาเที่ยงนะครับแล้วท่านก็ จะไม่เหลืออะไรนะฮะ อย่าโกรธผมที่ผมพูดอย่างนี้นะผมหวังดีและผมก็ไม่ได้กล่าวหาท่านเพราะมันเป็นความจริงและเป็นหน้าที่ผมในอดีต ข้อสองนะครับ บริเวณนั้นเนี่ยนะครับมีลำธารหลายลำธารที่มันไหลลงมานะครับจากเขาสอยดาวเหนือและเขาสอยดาวใต้ซึ่งน้ำเหล่านั้นนะฮะมันลงไปใช้นะครับในแม่น้ำจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองในหน้าแล้งแล้งมากแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีการปลูกผลไม้ซึ่งในช่วงที่ ออกลูกให้ผลเนี่ยที่มักเป็นหน้าแล้ง ท่านต้องทำด่วนเลยนะครับว่าทำยังไงจะให้ปริมาณน้ำที่ท่านไปทำเขื่อนกั้นเอาไว้ผมจะไม่พูดเรื่องการทำเขื่อนกั้นเอาไว้นะผิดหรือถูกนะ มันผิดนะก็ผิดแน่ครับเพราะไปปิดกั้นลำน้ำโดยไม่ได้ขออนุญาตเปลี่ยนแปลง ลำน้ำนะฮะลุกที่จับสัตว์น้ำมันมาอีกเป็นชุดแต่ช่างมาเถอะผมก็เลยจะพูดเรื่องเดียวนะฮะเพื่อสังคมท่านไปคิดด่วนนะฮะไอ้ที่ผ่านมาก็ผ่านไป ท่านจะต้องไปทำประตูน้ำนี่ผมแนะนำบางทางเทคนิคนะครับพอถึงฤดูแล้งท่านต้องเปิดให้มันไหลตามธรรมชาติให้ผู้คนเขาได้ใช้นี่สองอยากให้ท่านทำ แสดงความเป็น ผู้ใหญ่ของแผ่นดินนะครับนึกถึงคนยากคนจนข้อสาม อย่างน้อยก็มีจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งคนแถวนั้นเนี่ยเขาหวงแหน แล้วเขาเข้าไปเที่ยวคือตัวน้ำตก ท่านอาจจะดูในทีวีจะเห็นแล้วนะเขาเอามาโชว์ณวันนี้ท่านมีโฉนดสองฉบับซึ่งผมก็จะไม่พูดอีกกันนะครับว่าโฉนดท่านได้มาถูกหรือไม่ถูกท่านมีสิทธิ์ไปสู้ นะฮะแต่ข้อมูลของผม เพราะโฉนดนี้น่าจะไม่ถูกเพราะว่ามันออกทับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทับเขตป่าสงวนทับเขตป่าไม้ถาวรแต่ท่านไปสู้แพ้ชนะเรื่องของท่านแต่เรื่องนี้ความผิดของท่านน่าจะไม่มีเพราะท่านซื้อมามันเป็นโฉนดอยู่แล้วแต่ว่าสำคัญคือว่าโฉนดสองอันเนี้ย มันแซนด์วิชน้ำตกอยู่ ในเมื่อท่านครอบครองข้างบนและข้างล่าง ท่านต้อง ต้องนึกนะฮะว่าชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวที่เขาอยากไปน้ำตกเขาไปไม่ได้ ท่านจะทำยังไง ผมแนะนำให้ท่านเปิดทาง ให้ประชาชนทั่วไป ได้สามารถไป อะไรนะฮะไปเที่ยวไปเล่นไปเห็นนะฮะน้ำตกอันนี้แม้ว่าจะไม่ใหญ่โตแต่มันก็ไม่มีที่อื่น ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีน้ำตกน้อยนะเทียบกับต่างชาติมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไทย ท่านต้องเปิดโอกาสต้องให้ให้เขานะท่านทำได้เถอะขนาดนี้แต่ท่านไปแซนด์วิชอยู่ขนาดนี้จนใครเข้าไม่ได้ ประเดี๋ยวนะฮะเสื้อแดงเขาตั้งชื่อน้ำตกขึ้นมาแล้วท่านจะยุ่งนะ นะครับเพราะนั้นผมขอเรียนฝากไปถึงท่านชาตรีนะครับ ผม เตือนและแนะนำด้วยความหวังดีนะครับไม่มีอะไรประสงค์ร้ายไม่อยากจะให้มันลุกลามนะครับไปมากกว่านี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ท่านควรจะทำนะเพื่อให้เป็นมาตรฐานด้วย แล้วก็เพื่อส่วนรวมด้วยในชั้นนี้ก็ขออนุญาตเท่านี้ไว้ก่อนครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ไม่ต้องสรุปนะครับได้ประเด็นชัดเจน ต้องถามอาจารย์ธีระต่อไปว่ากรณีเขายายเที่ยงนี่ สองมาตรฐานไหมนะครับ แล้ว กรณีนี้สะท้อนอะไรพอจะเทียบเคียงกับกรณีอื่นหรือว่าเรื่องนี้มันจะโยงไปถึงเรื่องเรื่องใหญ่กว่านี้ ยังไงได้บ้างนะครับเชิญอาจารย์ธีระครับ
ขอบคุณท่านจตุรนต์ครับ ผมอนุญาตเล่านิดหนึ่งว่าตอนที่ผม สอนหนังสืออยู่ที่รังสิต แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาและโทรศัพท์ของเชิญท่านจตุรนต์ ผมรู้สึกว่าก็คงจะมีรายการให้ผมต้องมาพูดคุย กับหลายๆท่านครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่โทรศัพท์ติดต่อท่านจตุรนต์เนี่ยผมก็คิด อยู่สองตลบ ก็คือว่าถ้ามีการเชิญให้มีการอภิปรายจริงๆในเรื่องถึงเรื่องอะไรเนี่ยผมควรที่จะรับคำเชิญหรือเปล่า เหตุผลก็คือ เมื่อวันที่สิบห้า ในวันรัฐธรรมนูญนะฮะหลังจากที่ผมคุยเรื่อง ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ผมไม่ภาคภูมิใจ ก็มีรายการหนึ่งรายการชื่อวิทยุซึ่งท่านคงรู้จักกันดี นำผมไปด่าผู้นำรายการ นะฮะ ด่าเรียบร้อยว่าเป็นนักวิชาเกินบ้างว่าวิชาการรับใช้บ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ถึงคนนั้นคนนี้ประมาณอย่างนั้น ผมก็มานั่งคิดดูว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคงจะเซเซหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละฮะ